สวัสดีครับ ผม Ouisoundman Comb filter คืออะไร Comb filter ก็คือผลจากการรับเสียงสองแหล่งแล้วเกิดการทับซ้อนความถี่ขึ้น จนมีบางช่วงเสริมกันบางช่วงหักล้างกัน ลักษณะเป็นรูปหวี Comb filter เกิดจากอะไร เกิดจากได้ สาม อย่าง Direct Sound รวมกับ Reflection ถ้ามันเดินทางมาถึงจุดที่รับฟังคนละเวลากัน แทนที่มันจะเสริมกันกับหักล้างกันหรือมนุษย์ที่ยืนฟังหน้าคอนเสิร์ตไม่ได้ยินเสียงที่เป็นเส้นสวยๆ เป็น linear กราฟในอุดมคติไม่ใช่นะครับ ชีวิตจริงหูมนุษย์รับ Direct Sound กับ Reflection เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเสียงที่ได้ยินมันเป็นเสียงที่เกิด comb filter แน่นอน อันที่สองก็คือ ในเรื่องของการรับเสียงเครื่องดนตรีบนเวที หรือรับเสียงจากซอสต้นทางเมื่อมันมีความถี่ของเครื่องดนตรีหรือต้นทางที่มันใกล้กัน แล้วไมโครโฟนนั้นมันอยู่ใกล้กัน เครื่องดนตรีใดก็ตามหรือเสียงใดก็ตามที่มันเป็นความถี่ที่มันซ้อนกันอยู่รับเข้าไปแต่แอมพลิจูดต่างกันความยาวคลื่นตรงกันอาจจะเกิด comb filter ได้ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งเห็นไหมครับเวลาเรา mix เสียงทำไม พอทำทีละชิ้นมันชัดจัง แต่พอทำหลายชิ้นทำไมมันย่าน mid high เห็นไหมครับที่มันยึกยึกยึกเนี่ยมันจมลงไปแล้วก็ต้องชดเชยเห็นไหมครับนี่คือ comb filter โดยธรรมชาติของการรับเสียงของไมโครโฟน อย่างที่ สาม ก็คือเกิดจาก ดี เอส พี latency สังเกตไหมครับเวลาเรา processing ใน mixer ในอุปกรณ์ loudspeaker management ถ้าเราอัดระบบ processing นี่เข้าไปมากๆ มันก็เกิดจุดที่มันเหลื่อมกันระหว่าง สอง จุด in กับ out เขาเรียกว่า latency ในระบบดิจิตอลมีกระบวนการ process ในความถี่เดียวกันจะซอสใดก็ตาม แล้วออกมาไม่เท่ากันเกิด latency ถ้า system ใหญ่ยิ่งฟังออกเลยนะครับ เพราะว่าหลุมที่เกิด comb filter ยิ่งโผล่เยอะนะครับ system เล็กอาจจะฟังไม่ค่อยออกนะครับ system ใหญ่รู้เลยว่า comb filter มาเนี่ย เสียง high เนี่ยจะชัดที่สุดว่ามันหายไปเลยเป็นหลุมไปเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะกระจ่างสำหรับผู้ที่สงสัยมานานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Ouisoundman ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดี